สวัสดีครับวันนี้เรามาชมรีวิวของ Samsung Galaxy Note 10.1 นะครับหรือ N8000 ซึ่ง เป็นแท็บเล็ต Android นะครับรุ่นแรกของ Samsung ที่สามารถขีดเขียนด้วยปากกา S Pen ได้นะครับเช่นเดียวกับบน Galaxy Note รุ่นแรกนะครับ ซึ่งเหมาะกับ การจดบันทึกวาดภาพต่างๆนะครับทำได้อย่างง่ายดายขึ้นบนหน้าจอขนาดใหญ่ 10.1 นิ้ว ครับ สำหรับสเปคเนี่ยมาพร้อมกับ CPU Quad Core 1.4 กิกนะครับ RAM 2 กิกหน้าจอ 10.1 นิ้วเป็นแบบ PLS-LCD นะครับ ระบบปฏิบัติการ Android 4.0.4 พร้อม Touch with UX นะครับ เช่นเดียวกับบน Galaxy Tab 2 10.1 กล้อง 5 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็สามารถใส่ซิมโทรออกและใช้งาน 3G ได้ตามปกติ อย่างที่เห็นนะครับ ด้านดีไซน์เนี่ยจะค่อนข้างคล้ายคลึงกับ Galaxy Tab 2 10.1 พอสมควรนะครับ โดยเฉพาะด้านหน้าเนี่ยจะมีลำโพงขนาบอยู่ 2 ข้างนะครับ ซ้ายขวา แต่ส่วนที่ต่างกันเลยอย่างที่เห็นก็คือด้านข้างนะครับ ขอบข้างจะบานออกมานิดนึงนะครับ ซึ่งตรงนี้น่าจะทำให้การจับถือเนี่ยทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับ สามารถทำได้มือเดียว โดยที่ไม่ ตัวนิ้วเนี่ยไม่สัมผัสกับหน้าจอนะครับ แล้วก็ใช้ปากกาเขียนได้เลย ด้านบนจะเป็นกล้องหน้านะครับ อยู่ที่ 1.9 ล้านพิกเซลนะครับ ก็คือ Full HD นั่นเอง สามารถวิดีโอคอลได้หรือถ่ายรูปหน้าก็ได้เหมือนกัน สำหรับด้านข้างนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นช่อง ใส่สำหรับซิมการ์ดนะครับ ตัวนี้จะใช้ซิมการ์ดเป็นปกตินะครับ ไม่ใช่ไมโครซิม แล้วก็มีช่องอินฟราเรดนะครับสำหรับใช้งาน Smart Remote ครับสำหรับใครที่ใช้ Smart TV ของ Samsung อยู่ก็สามารถ ใช้งานตัวนี้ได้เลย แล้วตรงนี้จะมีช่องหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ช่อง Micro SD card ตัวนี้เพิ่มได้ 64 กิกนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Volume แล้วก็ปุ่ม Power ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นพอร์ต 30 pin นะครับสำหรับเชื่อมต่อ dock แล้วครับ แล้วก็เสียบสาย sync เสียบชาร์จตรงนี้ครับ ใช้รูเดียว เอาอยู่ นะ สำหรับด้านหลังนี่ก็จะดีไซน์คล้ายๆกับ ซองจดหมายคล้ายๆกับ Galaxy Tab 10.1 นะครับ ซึ่งด้านบนนี้ก็จะมีกล้อง ความละเอียด 5 ล้านพิกเซลนะครับ พอ auto focus แล้วก็ Flash LED บนแผ่นหลังทั้งหมดนี่ก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ เป็นแบบผิวแบบเมทัลลิกสีขาว นะสำหรับช่องเสียบปากกา stylus นะครับ S Pen สำหรับรุ่นนี้อยู่ด้านล่างนะครับ ก็ เอาออกมาได้เลย ก็สำหรับ stylus นี่ก็จะคล้ายๆกับ ของ Galaxy Note ตัวแรกนะครับ แต่ขนาดจะใหญ่กว่า แล้วก็ออกแบบด้านจับแบบด้านเหลี่ยมนะครับทำให้การจับถือทำได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ ได้ยินว่าสามารถควงได้ แต่ผมก็ไม่ถนัดควงปากกานะครับ สำหรับฟีเจอร์การใช้งานจะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยเป็น ใช้ระบบ ปฏิบัติการ Android 4.0.4 นะครับ แล้วก็ใช้ interface เป็น TouchWiz จะเห็นว่าการใช้งานเนี่ยค่อนข้างจะไม่แตกต่างจากบน Tab 2 10.1 เท่าไหร่นะครับ เนื่องจากใช้ interface อะไรเหมือนกันทุกอย่าง รวมถึงเมนูนะครับ จะเป็นจัดเรียงแบบ grid นะครับ 8x5 นะครับ ซึ่งการ transition อะไรต่างๆเนี่ยก็จะสามารถทำได้เร็วขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับ พวก แท็บเล็ต Android 3.2 เดิมๆนะครับ การเพิ่ม widget ก็เข้ามาคลิกที่ widget ตรงนี้ได้เลยนะครับ จะมีให้เลือกใช้ค่อนข้างหลากหลาย อย่างพวกS Memo S Pen อะไรพวกนี้ก็พอมีให้ใช้บ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวก S Planner อะไรพวกนี้มากกว่า จะไม่เหมือนบนมือถือนะครับ ส่วนแถบด้านล่างก็ จะเหมือนกับตัว Galaxy Tab ตัวใหม่ๆก็จะเป็นแบบ ปรับแต่งมาให้เรียบร้อยมีแถบ Toggle สำหรับเปิดปิด Wi-Fi GPS นะครับ เปิดโหมด Power แล้วก็ เปิดปิด Mobile Data ได้ จะมีแถบให้ปรับแสงนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นพวก Notification ต่างๆ สำหรับหน้านี้ก็มีปุ่มสำหรับ Capture Screen นะครับ จะอยู่ด้านล่างจะอยู่ตรงนี้นะครับ เพียงกดไปครั้งหนึ่ง มันก็จะเซฟให้ หรือจะใช้แบบ การกด ปุ่ม Volume Down นะครับ คู่กับปุ่ม Power ก็ได้เหมือนกันนะครับ จะใช้ได้ 2 วิธี ครับสำหรับฟีเจอร์ตัวแรกที่จะนำเสนอกันนะครับ ก็คือ ฟีเจอร์ที่เรียกว่า S Note นะครับ ซึ่งเป็นหัวใจหลักเลยนะของ Galaxy Note 10.1 นะครับ แล้วก็ Galaxy Note ทุกรุ่นด้วย สำหรับหน้าตาเนี่ยก็จะคล้ายกับ บน S Note ที่อยู่บน Galaxy Note ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่คล้ายๆเป็นปกหนังสืออย่างนี้นะครับ เป็นเรียงไว้ ตัวนี้เนี่ยมีรองรับการ สร้างเอกสารเป็นเทมเพลตนะครับ 8 เทมเพลตด้วยกันก็คือ Note Idea Note นะครับ Meeting Note Magazine Diary Recept นะครับ Travel แล้วก็ Memo ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นโน้ตกับ Idea Note นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆนะครับ คล้ายๆกับ บน โน้ตตัวแรกนะครับ อย่างเช่น การปรับหัวปากกานะครับ จะสามารถปรับได้ 5 แบบด้วยกัน ตัวนี้เราสามารถปรับขนาดนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะตัว marker นะครับ ตัวปากกาเน้นข้อความเนี่ย เราสามารถ เลือกทั้ง ขนาดหัวแล้วก็ความโปร่งใสของหัวปากกาได้ ส่วนด้านขวาที่เป็นแถบนี้ก็จะเป็น preset ต่างๆนะของตัวปากกา ตัวนี้ถ้าเราไม่อยากปรับใหม่แล้วก็ เลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะเป็น pattern ที่เคยถูกตั้งมาแล้วนะคือหรือ recent pattern นั่นเอง ส่วนด้านบนที่ข้างกากบาทจะเป็น pre-drawn นะครับ ตัวนี้จะเป็นกระดานที่สำหรับใช้ test ปากกานะว่าเวลาวาดออกมาแล้วหน้า ตัว ลายเส้นจริงๆจะออกมาเป็นแบบแนวไหน ตัวนี้คิดว่าน่าจะใช้งานไม่ยากนะครับ ก็ทำการบันทึกปกติ ที่น่าสนใจคือมันสามารถใช้ S Pen ตัวเดิมเลย ตัวนี้ที่ผมมีอยู่ก็คือ S Pen Holder สามารถเขียนได้ตามปกตินะครับ เช่นเดียวกับด้ามเล็กนะครับ ถ้าซื้อที่ศูนย์ก็เอามาใช้งานได้ แล้วแต่ว่าจะถนัดไหม แต่ถ้าที่แถมมากับตัวเครื่องเนี่ย ผมว่าก็โอเคแล้วในเรื่อง น้ำหนักนะครับ ขนาดแล้วก็ มันสามารถจับได้กระชับมือกว่า ฟีเจอร์ต่อมาของ S Pen นี้ก็ของตัว S Note นี่ก็คือ Formula Match นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นการแปลง ลายมือนะครับ เป็นสูตรทางสมการทางเคมีทางคณิตศาสตร์เนี่ยในรูปแบบที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็สามารถ ค้นหาคำตอบแบบมันได้ด้วย อย่างตัวนี้นะที่ผมจะ ทดสอบก็คือ 4x กำลัง2บวก 2x บวก 3 อย่างที่เห็นนะครับข้างบนนี้ก็จะเป็นรูปแบบสมการที่ ดูเรียบร้อยนะครับ ที่น่าสนใจคือสามารถ search ได้นะครับ จะเป็นรูปโลกแล้วก็รูป question mark เมื่อแตะตรงนี้แล้วมันจะ solve ให้อัตโนมัตินะครับ เนี่ยจะเห็นว่า มันจะพอตกราฟให้ด้วยนะครับ เนี่ยตัวนี้จะแสดงให้เห็นถึงตัวที่เอา input เข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีพอตกราฟให้ด้วย ทั้งหมดนี้จะเป็นคำตอบทั้งหมดนะครับ Geometric figure นี้ก็คือเป็นรูปแบบของตัวกราฟนะครับเป็นพาราโบลา ส่วน alternative form นี่ก็คือการเขียนในรูปแบบอื่นๆนะครับ จะมีทั้งแบบ ตัวแยกออกมานะครับ แล้วก็แบบเศษส่วน ตัวนี้มี diff ให้ด้วยนะครับ ถือว่าน่าสนใจมากเลยว่ามันทำให้หมดทุกอย่าง แล้วก็จะมี การ integrate ให้ด้วยนะครับ หาคำตอบให้ครบเลย ตัวนี้เนี่ยเชื่อว่าใครที่เรียนคณิตศาสตร์นะครับ หรือใช้ตัวนี้ สามารถใช้ตัว Galaxy Note 10.1 เนี่ยช่วยทำการบ้านได้เลยนะครับ แต่อย่างว่ามันใช้เข้าห้องสอบไม่ได้ครับอย่าลืมคือใช้ความสามารถตัวเองดีกว่า กลับมาดูที่ S Note นะครับ ตัวนี้ เมื่อเรา search อะไรก็เรียบร้อยแล้วถ้าเราต้องการ ลากกราฟเราก็สามารถลากได้นะหรือถ้าไม่ต้องการก็คือใช้สามารถ insert ตัวสูตรเนี่ยเข้าได้เลย มันก็จะกลายเป็นในรูปแบบ ของ image นะครับ เราก็สามารถขยาย ภาพต่างๆได้ ตัวถัดมานี่ก็จะเป็น เมนู Shape Match นะครับ ซึ่ง Shape Match เนี่ยจะทำการแปลงลายมือนะครับ เป็นรูปเลขาคณิตต่างๆนะสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมอะไรก็ว่าไป ถึงลายมือจะแย่ขนาดไหน มันก็แปลงให้ครับ สมมติผมลากสามเหลี่ยมเป็นลากวงกลม เนี่ยมันจะกลายเป็น ถ้าวาด ช่วยๆหน่อยมันจะกลายเป็นวงเรียมแต่ถ้าวาดเป็นวงกลมอย่างนี้ มันก็จะกลายเป็นวงกลม มันก็จะแปลงให้อัตโนมัติ เช่นเดียวกับสามเหลี่ยมนะครับ มันก็จะแปลงให้เป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ หรือสี่เหลี่ยม แม้กระทั่งลายเส้นธรรมดานะ ถ้าเราลากไม่ตรงมันก็แปลงให้ตรงได้นะครับ ก็เป็นอีกฟีเจอร์ที่ค่อนข้างน่าจะมีประโยชน์พอสมควรนะครับสำหรับใครที่วาดภาพหรือใช้ทำงานพวกเอกสารตีกรอบตีตารางได้ในนี้ สุดท้ายเลยเนี่ยก็เป็นเมนู Handwriting นะครับ ตัว Handwriting นี่เป็นการ เขียนบนหน้าจอนะครับ แล้วก็สามเปลี่ยนเป็น ตัวพิมพ์ได้อัตโนมัตินะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่รองรับการใช้งานเป็นภาษาไทยนะครับ ต้องพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น ครับฟีเจอร์ต่อไปที่จะให้ชมกันก็คือเป็นเบราว์เซอร์นะครับ บนรุ่นนี้เนี่ยได้เปรียบตรงที่ มันรองรับ การใช้งานบนหน้าจอ 10.1 นิ้วนะครับ แล้วก็ ด้วย CPU ระดับ Quad Core 1.4 GHz ทำให้การ render หน้าเพจเนี่ยทำได้ค่อนข้างเร็วนะครับ การซูมเข้าออกเนี่ยทำได้ค่อนข้าง smooth นะครับ สบายๆเลย ตรงนี้เบราว์เซอร์อาจจะยังไม่ น่าสนใจพอนอกจาก ฟีเจอร์ที่เรียกว่า Multi Screen นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะทำให้ คุณเนี่ยสามารถใช้งาน 2 จอได้นะครับ ร่วมกับแอปต่อไปนี้นะครับ เป็น Polaris Office S Note Video Player Gallery แล้วก็อีเมลนะครับ ในที่นี้นี่ผมจะสาธิตการใช้งาน S Note ควบคู่กับบน เบราว์เซอร์นะครับ ซึ่ง ตัวนี้จะทำให้การใช้งาน ตัว S Note เนี่ยสามารถทำได้สะดวกนะครับ สามารถดึงคอนเทนต์จากบนเบราว์เซอร์เนี่ยมาใส่ได้เลย นี่ในขณะเดียวกันเราจะสามารถใช้งาน S Note นะครับ ร่วมกับตัวเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับ โดยไม่ต้อง สลับโปรแกรมไปไปมาๆนะครับ สมมุติว่าผมต้องการตัว crop ตัว Qualcomm มาเนี่ยนะครับ ก็กดปุ่มนะครับ แล้วก็ทำการ Capture Screen แล้วก็ทำการ crop มาเลยนะครับ crop ตัว Qualcomm นะครับ รูปที่เป็น Qualcomm ออกมา แล้วกด Done เนี่ยครับ จะได้เป็น รูป Qualcomm แล้วก็กดค้างไว้ แล้วก็ลากใส่ได้เลยนะครับ บน S Note เนี่ยก็จะได้รูป Qualcomm มาแล้วนะครับ เราก็สามารถ move object ต่างๆ ขยายได้ตามสะดวกนะครับ แล้วก็ทำการเขียนได้เลย นะครับจะเห็นว่าการใช้งานเนี่ยค่อนข้างสะดวกทีเดียวนะครับ ตรงนี้ส่วนที่เรา capture ไว้เราจะเอาก็ได้หรือไม่เอาก็ได้นะครับมันก็จะกลับมาหน้านี้เหมือนเดิม สับหน้าต่างนะครับ สามารถสลับกันได้นะครับ สลับไปมาได้นะครับ ตามปกติ นอกจากนี้เราสามารถ รันแอปที่อยู่บน ตัว Tag App Tray ข้างล่างขึ้นมาใช้งานได้อย่าง Music Player นี่ครับจะเป็นเราก็รันขึ้นมาได้เลย ถือว่าค่อนข้างสะดวกทีเดียวครับ แล้วก็ รันได้หลายตัวซะด้วย อย่างตัวนี้เป็นโหมดข้อความ Music Player นะครับ Calculator เนี่ยเรารันขึ้นมาได้หมดนะครับ แล้วก็สามารถย้าย อะไรต่างๆได้ แล้วก็เราสามารถใช้งานได้ พร้อมกันได้หมดเลย เป็นความสะดวกอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับ สำหรับแอปอื่นๆเนี่ยที่เราใช้งานตัว Multi Screen ได้นะครับ ก็คืออย่างที่น่าสนใจอย่างหนึ่งเลยก็คือ Polaris Office นะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรแกรม Office นะครับ ที่น่าจะมากับ Samsung เกือบทุกรุ่นแล้วนะครับในตอนนี้ อย่างสมมุติเราต้องการตัวรูปภาพนะครับ หรือ text ที่มาจาก ตัวหน้าเว็บเนี่ยครับ เราก็ทำการกด select ตามปกตินะครับ แล้วกด copy แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ก็กด แล้ววางอย่างนี้เลย เป็นคลิปบอร์ดมานะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะขึ้นมาละก็จะขึ้นเป็น ตัวที่เรา Copy มาแล้วก็มาวางบนไฟล์เอกสารได้เลยนะครับ ใช้งานทีหลังได้ ตัวนี้ก็ทำช่วยให้การทำงานสะดวกขึ้นนะครับสำหรับฟีเจอร์ Multi Screen ซึ่งใช้ ข้อได้เปรียบในด้าน CPU Quad Core ทำให้การ ทำงานเนี่ยทำได้เร็วขึ้นเยอะนะครับ สำหรับฟีเจอร์ต่อไปที่น่าสนใจบน Note 10.1 นี้ก็คือ Photoshop Touch นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นแอปที่ Samsung pre-install มาให้แล้วบน Note 10.1 โดยเฉพาะนะครับ สำหรับ ฟีเจอร์ต่างๆบน Photoshop Touch นี้ก็คล้ายๆกับบนคอมนะครับ สามารถสร้าง โยนรูปภาพอะไรต่างๆเข้ามาได้เลยนะครับ หรือถ้าใครที่ยังไม่มีประสบการณ์ด้านการแต่งภาพเนี่ย โปรแกรมก็จะมี intro ให้นะครับ Tutorial เนี่ยจะมีให้ใช้ให้ศึกษาเนี่ย15 รูปแบบนะครับ ตั้งแต่ basic เลยยัน สามารถตกแต่งภาพได้ด้วยตนเองนะครับ ตัวนี้ก็หรือจะมีเป็นแบบ ตรงนี้ก็เป็นโปรเจกต์นะครับ ก็คือสร้าง ดึงรูปภาพอะไรเข้ามาใช้ได้เลยนะครับ รูปเลือกรูปรองเท้าเซลล์ 50% นี่มา บนหน้า panel หลักนะครับ บน area ที่สำหรับแก้ไขภาพเนี่ยก็จะมีเมนูอยู่ 3 ส่วนหลักๆนะด้านข้างด้านนี้ และด้านบน แล้วก็ด้านข้าง ด้านข้างนี้ก็จะเป็นเครื่องมือต่างๆนะครับ จะมีให้สร้าง selection นะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็น Marquee selection นะครับ แล้วก็หรือเป็น วงกลมนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเมนูที่สร้าง selection ที่เป็น lasso นะครับ หรือ polygon นะครับ ตัวนี้เป็น magic wand แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเมนู paint นะครับ เป็นเมนูสำหรับ เติมสีเข้าไป ตรงนี้ก็เป็น clone stamp นะครับ น่าจะคุ้นๆกันอยู่แล้วนะครับ clone stamp ใช้ ลบสิวลบกาลบฝ้าได้นะครับ บนหน้าขึ้นมา สำหรับ การใช้งาน Photoshop เนี่ยเราก็สามารถใช้ S Pen ได้นะครับ อย่างในการลาก selection เนี่ยสมมติผมลอง Lasso Tool ถ้าผมต้องการเฉพาะรองเท้าที่อยู่ด้านล่างนะครับ ก็ลากได้เลยนะครับ สร้าง selection ขึ้นมา แล้วก็มาเลือกด้านบนนะครับ ด้านบนตรงนี้เนี่ยก็จะมี เมนูให้เลือกนะ มี select all มีอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น cut นะครับ แล้วก็ cut มันก็จะออกไป อย่างที่เห็นนะครับ ไม่ต้องการก็จะมีเมนู undo ด้านล่าง ส่วนเมนูด้านบนด้านส่วนนี้ก็จะเป็นพวก adjustment ต่างๆนะเป็นเมนูปรับสีปรับแสง นะครับ มีแบบ level แล้วก็ curve ด้วยนะครับสำหรับใครที่ปรับเป็น ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Effect นะครับ จะมีพวก Basic Stylize แล้วก็เป็นพวก Graphic Pen นะครับทำให้เป็น รูปวาดรูปเขียนอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าจะใช้ยังไง ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเมนู crop นะครับ ปรับขนาดรูปภาพหรือหมุนรูปภาพอะไรต่างๆ แล้วนอกจากนี้ก็จะมีระบบ layer นะครับ สามารถสร้าง layer ซ้อนอะไรต่างๆ ได้เลย ตรงนี้ก็ใช้งานได้ฟรีครับ ถ้าบนรุ่นอื่นถ้าต้องการซื้อมันก็ 300 กว่าบาทนะครับ บนรุ่นนี้ให้มาฟรีเลย ครับมาดูในส่วนของ video player นะครับ ซึ่งบนรุ่นนี้เนี่ยรองรับ วิดีโอระดับ 1080p ครับ ซึ่งถ้าเราเปิดขึ้นมาเนี่ย มันจะมีการ เล่นให้อัตโนมัตินะครับ ถ้ามีหลาย ๆ อันมันจะเล่นเป็นมาเป็นแผงเลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยรองรับเมนู Multi Screen เลยนะครับ แต่ ถามว่าจะใช้งานร่วมกับ แอปอื่นมันก็จะใช่เรื่องนะครับ เวลาเราทำงาน S Note เนี่ยร่วมกับดูวิดีโอมันก็ไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่ สำหรับเมนูวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยตัวนี้ก็จะมี ระบบเสียงนะครับ Sound อะไรที่รองรับ Virtual 7.1 นะครับ ส่วนด้านบนนี้ก็จะมี ที่เห็นเนี่ยจะมี Chapter Preview นะครับ สามารถ เล่นนะครับ ข้ามเข้าไปเล่นบนฉากอื่นๆได้เลยครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะแบ่งเป็น 12 ฉากด้วยกัน มันจะมี Preview ให้ดูด้วย และที่น่าสนใจนะก็คือเป็นเมนู Pop Up นะครับเนี่ยอย่างที่เห็น และที่น่าสนใจกันนั่นก็คือมันสามารถขยายได้ครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาเข้า Video Maker ได้ก็คือเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับตัดต่อหนังโดยเฉพาะ ซึ่งตัว ไฟล์ก็ต้องรองรับด้วยนะครับ ก็มาดูในส่วนของ Video Maker เนี่ยซึ่งตัวนี้เนี่ยลอง จะมี ธีมนะครับให้เลือกหลากหลายนะครับ แล้วก็สามารถ นำเข้าพวกรูปภาพอะไรต่างๆนะมาใส่ได้นะครับ ตัวนี้ง่ายครับทำเป็นสไลด์รูปภาพที่มีการ transition ได้นะครับ เนี่ยสมมติมีการ ตัดต่อนะครับรูปภาพหลายๆอันก็ตรงนี้ตรงกลางนี้จะมีการเรียกเป็น transition นะครับในการเปลี่ยน แล้วเราก็สามารถใส่เพลงได้นะครับ หรือ sound effect ต่างๆเนี่ยก็จะมีให้เลือกเยอะนะครับ เนี่ยจะมีด้านล่าง ก็จะมีเราสามารถดูผิวได้นะครับ เนี่ยมันจะมีเมนู transition ให้เห็นเนี่ย ทำได้ค่อนข้างง่ายเลยครับสมมติสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์ด้านตัดต่อ เราก็ลากสายลากสายแล้วก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์แค่นั้นเอง ตัวนี้สามารถ export ได้ที่ความละเอียด HD 720p สูงสุดนะครับ เป็นแอปที่ค่อนข้างมีประโยชน์มากเลย ตัวต่อไปก็จะเป็นกล้องนะครับ รุ่นนี้เนี่ยติดกล้องมาให้ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ พร้อม auto focus เมนูการใช้งานจะเหมือนบน S3 นะครับ แล้วก็บน TouchWiz อื่นๆ สามารถใช้งาน touch focus ได้ครับ แต่ เท่าที่ลองใช้ดูในการโฟกัสจะค่อนข้างช้านิดหนึ่งนะครับ ในที่กลางแจ้ง แม้ในที่กลางแจ้งก็จริง สำหรับวิดีโอนี่ก็บันทึกได้ที่ 720p นะครับ ก็ไว้ใช้ถ่ายทั่วไปแล้วก็ใช้ดูบนหน้าจอได้เลย คุณภาพก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ ก็สำหรับฟีเจอร์อื่นๆบน Note 10.1 นะครับ ก็จะคล้ายคลึงกับบน สมาร์ทโฟนทุกอย่าง นึกง่ายๆก็คือแบบ คล้ายๆกับบน Galaxy S3 นะครับ ก็จะมีพวกเครื่องเล่นเพลงอะไรต่างๆนะครับ รวมถึงการโหลด แอปพลิเคชันผ่าน Play Store นะครับ รองรับอะไรคล้ายๆกันนะ ตัวนี้ไม่น่าจะ แตกต่างกันนะ แม้ว่าจะเป็นแท็บเล็ต นะครับ อย่างเครื่องเล่นเพลงเนี่ยก็จะ interface ก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะ จะเห็นว่าระบบลำโพงนี้ถือว่าทำมาค่อนข้างดีนะเป็นสเตอริโอคู่ด้านข้างเลยแล้วเสียงออกมาใช้ได้นะครับ ตัวนี้มีระบบ Sound Alive นะครับ สามารถปรับ Equalizer ได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ตัวนี้ได้ถึง 7 band เนี่ย แล้วก็มี Extended ได้อีก 5 band เหมือนบน S3 นะครับ ตัวนี้ก็เหมาะก็ฟังเพลงได้ค่อนข้างดี เช่นเดียวกับการใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ เล่น Facebook เล่น Twitter Line WhatsApp หรือวิดีโอแชทอื่นๆได้นะครับ เนื่องจากตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ซิมแล้วก็ใช้งาน อินเทอร์เน็ตได้นะครับ ส่วนที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือการใช้งานในส่วนของ Map นะครับ ตัวนี้รองรับ GPS แล้วก็ GLONASS นะครับ ดาวเทียมของรัสเซียทำให้การจัดสัญญาณเนี่ยทำได้เร็ว มากนะครับ เหมาะสำหรับการใช้เป็น Navigation บนรถนะครับ แล้วก็สามารถลงแอปพลิเคชันเสริมอื่นๆ อย่างพวก Sygic Android หรืออะไรอย่างนี้ได้นะ TomTom ใช้งานบนหน้าจอ 10.1 นิ้วเนี่ยสะใจนะครับ สุดยอด ก็สำหรับ Galaxy Note 10.1 นะครับ เปิดตัวที่ราคา 21,900 บาทนะ มี 2 สีให้เลือกขาวดำนะครับ รองรับ 3G Quadband ไม่แบ่งค่ายนะครับ แต่จะวางขายผ่านทั้ง 3 Operator นะครับ AIS dtac และก็ 2H รวมถึงร้านมือถือชั้นนำทั่วไปนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็การใช้งาน ต่างๆเนี่ยก็จะแตกต่างจาก New iPad ชัดเจนนะครับในด้านการใช้งาน ในส่วนของพวก S Note นะครับ การใช้งานด้านปากกา สไตลัสอื่นๆนะครับ ซึ่งตัวนี้ iPad ก็จะแตกต่างกันออกไป ตรงนี้ก็ต้องดูกันว่า คุณเนี่ยใช้งานแบบไหนเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ชื่นชอบอะไรมากไหม ซึ่ง Galaxy Note 10.1 ก็จะเหมาะกับ กลุ่มใช้งานที่ชื่นชอบนะ การจดบันทึก การวาดภาพหรือ การใช้งานในเชิง business นะครับ ใช้ทำ Presentation อะไรเนี่ยทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็มีความสามารถดีๆเนี่ยเยอะ แต่เรื่องแอปเนี่ยจะสู้พวก iPad ไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ สำหรับตัวรุ่นนี้เนี่ยวางขาย 30 สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ ยังไงก็ลองไปหาซื้อได้แล้วกัน